Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมรองเท้าคอนเวิร์สหนังนะครับผม ก็จะเห็นมีรอยถลอกอยู่ รอบๆรองเท้าเลยนะฮะจากการใช้งานนะครับผมตรงนี้ เราก็ใช้ Halo Paint Leather Color Repair นะฮะ สีดำนะครับผม แล้วก็ถ้าโดยรวมสภาพรองเท้าโครงยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้เรื่องพื้นผิวเนี่ยเดี๋ยวจัดการ ซ่อมได้นะครับผม โอเค ก็ลงประมาณ 5 หรือ 7 ชั้นนะครับ แล้วก็รอให้แต่ละชั้นแห้งห่างกันประมาณ 10 นาทีนะครับผม เรียบร้อยแล้วก็รอ 12 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่รอสีเซ็ตตัวประมาณ 12 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้เราก็พร้อมกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับผม โอเค นะครับ รองเท้าประเภท sneaker ส่วนที่มีส่วนประกอบเครื่องหนังก็สามารถ มาซ่อมใช้กลับมาได้นะครับผม นี่เราก็จะสาธิตกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเค พื้นผิวก็ปกตินะครับผม หลังจาก ลงประมาณ 5-7 ชั้นนะครับ ก็จะใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผม คือ นะครับ โอเค ก็ฝากสีของ Halo Paint ด้วยนะครับผมรุ่น Lecter Color Repair นะครับ อันนี้ก็สีดำแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ